ก็มีมา 3-4 ปีเราคิดว่ามันยังดูสภาพดีอยู่เลยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่ใน channel กับมินนะคะ ใน mintwicha นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะพาไปดูฟิตเนสของหมู่บ้านเรานะคะ หมู่บ้านเรานะคะ ชื่อหมู่บ้านศุภาลัยปาร์ควิวนะ อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ส่วนกลางของหมู่บ้านนี้นะคะ ก็จะมีฟิตเนสสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็มีสนามเด็กเล่นเนาะ เหมือนเป็นแบบสวนหย่อมสวนสาธารณะนะคะ ประมาณอีกสัก2ที่นะทุกคน จะบอกว่าฟิตเนสที่เนี่ยเราเคยไปใช้แค่ประมาณ2 ครั้งเองมั้ง <laughs> แล้วก็ไม่ได้ไปอีกเลย เพราะว่าที่บ้านเราก็มีลู่วิ่งมีดัมเบลอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เราจะลองไปเล่นหลังค่ะ วันนี้เป็นวันเล่นหลังกับแขนหน้าของเราอยู่แล้วนะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าฟิตเนสตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็เรานะคะมาอยู่นี่ได้ประมาณ 2 ปีละ แต่ว่าฟิตเนสน่าจะสร้างได้สัก 3-4 ปีได้แล้วนะคะ ก็จะพาไปดูว่าสภาพเนี่ยยังดีอยู่หรือเปล่าหรือว่ายังไงอะไรนะคะ ส่วนสระว่ายน้ำนะทุกคนจะบอกว่าไม่เคยใช้เลย <laughs> ไม่เคยแบบไปแหวกว่ายใดๆ คือเคยแค่ไปนั่งริมสระอะไรอย่างนี้ <laughs> ก็เดี๋ยวนะคะ เราจะพาไปดูฟิตเนสกันนะคะ ก็ถ้าใครนะคะเพิ่งเข้ามาดูช่องเรานะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ช่องเราก็จะลงคลิปเกี่ยวกับออกกำลังกายนะ อุปกรณ์ไอทีต่างๆนะคะ เดี๋ยวไปดูฟิตเนสกันเลยนะคะ
ก็นี่นะคะเป็นฟิตเนสของเรานะคะ หมู่บ้านเราเอง ถือว่าค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะทุกคน แล้วก็ดูโล่งโปร่งสบาย เพราะว่านี่แหละค่ะ หลังคาเขาทำเป็นเหมือนโปร่งนะ มันทำให้ดูโล่งๆ แต่ว่าข้อเสียมันก็คือร้อนนะทุกคน แต่ว่ามีแอร์2ตัวนะคะ ถ้าเปิดไปสักพักมันก็จะเย็นนะ ก็อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีนี่เลยดัมเบลนะคะ มีที่ยืดหลังเนาะ มีเก้าอี้นั่งนะคะ2อันแล้วก็มีลู่วิ่ง 3 อันนะคะ ก็สามารถมองแบบวิวสระว่ายน้ำได้เลยทุกคน แล้วก็มีเครื่อง e-lift นะ 2 เครื่อง แล้วก็จะมีเครื่องปั่นจักรยาน 2 เครื่องนะคะ กระจกก็บานใหญ่ ดีทุกคน แต่เราไม่ชอบตรงนี้มากเลย ตรงเนี้ยเราไม่รู้ว่ามันจะมีมาทำไม ถ่ายรูปออกมาแล้วไม่สวยเหมือนตัวแบบขาดขาดครึ่งครึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เมื่อกี้เราเล่นเป็นเครื่องนี้นะคะ เป็นเครื่องเล่นหลังนะ ดีอ่ะทุกคนเราเพิ่งเคยเห็นเครื่องเล่นหลังที่มันมีตัวนับเวลาให้ด้วยนี่ตรงนี้นะคะเขาก็จะนับเวลาให้นะแล้วก็นับครั้งให้ด้วยทุกคนซึ่งมันดีมากๆไม่ต้องมานั่งจับเวลาหรือว่านับครั้งเองนะคะแล้วก็เครื่องนี้นะคะเป็นเครื่องเล่นขาเนาะทุกคนเราก็ยังไม่เคยเล่นนะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเครื่องเล่นแบบอกประมาณนี้นะคะก็มีมา 3-4 ปีเราคิดว่ามันยังดูสภาพดีอยู่เลยนะคะค่อนข้างดีเลยแหละกระจกก็ดูแบบใสสวยอะไรอย่างนี้นะคะมีตู้กดน้ำให้นะคะมีที่นั่งพักตรงนี้เล็กๆมีต้นไม้นิดๆนะดูค่อนข้างดีคือเราก็ไม่ค่อยได้มาบ่อยหรอกทุกคน <laughs> ก็เดี๋ยวเรานะคะจะไปเล่นหลังนะแล้วก็ยกแขนหน้านิดนึงนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับไป cardio ที่บ้านเราละกันเพราะว่าเราลืมเอา iPad มานะคะทุกคน <laughs> เราอยากดูแบบใดๆไปด้วยแล้วก็วิ่งไปด้วยนะทุกคน ก็คลิปนี้นะคะก็ลาไปก่อนละกันนะคะกับห้องฟิตเนสของเราไม่ใช่ของเรานะคะกับห้องฟิตเนสของหมู่บ้านเรานะคะ ก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์เหมือนเดิมนะกด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ